ปีที่แล้วทั้งปีนะครับจาก BOI 1 ล้านล้านบาท เพราะฉะนั้นปีนี้มีโอกาส 2 เท่าของปีที่แล้ว ซึ่งฟังดูมันน่าจะดี แต่ที่มันยังไม่ดีเพราะว่า 1
กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยคือเขาบอกว่ามีบริษัทต่างชาติอะค่ะมาลงทุนในประเทศไทยไม่ใช่น้อยนะมาเยอะ
มากมากเป็นพิเศษครับปีนี้ทะลุเป้าเลยครับ
แต่ปัญหาสำคัญคือเรื่องคุณภาพปะคะเวลาที่ผลิตสินค้าขึ้นมาแล้วก็เรื่องของการจ้างงานสำหรับคนไทยด้วย
ครับ มันจะมี 2-3 โจทย์นะครับ อย่างแรกเลยประเทศไทยขาดการลงทุนต่างประเทศไหมไม่ขาดเลย
อืม
มาลงทุนมากมายมหาศาลนะครับ ที่รับการส่งเสริมของ BOI ปีนี้เฉพาะครึ่งปี 1 ล้านล้านบาทเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ปีที่แล้วทั้งปีนะครับจาก BOI 1 ล้านล้านบาท เพราะฉะนั้นปีนี้มีโอกาส 2 เท่าของปีที่แล้ว ซึ่งฟังดูมันน่าจะดี แต่ที่มันยังไม่ดีเพราะว่า1นะครับความเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมในประเทศ ว่าต่างประเทศเข้ามาว่าจ้างงานต่อไหมเดี๋ยวนี้ใช้เครื่องจักรเยอะใช้หุ่นยนต์ใช้
ค่ะ
AI เพราะฉะนั้นจ้างคนลดลงและนำเข้าชิ้นส่วนมาจากต่างประเทศเยอะด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นผลกระทบที่เศรษฐกิจมันจะดีขึ้นคนจึงไม่ค่อยรู้สึกนะครับ
ค่ะ อืม
กับอีกตัวหนึ่งก็คือสินค้านำเข้ามาเยอะนะครับและสินค้านี้มาตีตลาด สินค้าไทยทำให้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมไทยเดือดร้อนกัน อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ยาวเกินกว่ารัฐบาล4+4
ค่ะ
เดือนจะแก้ได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำได้
คือ
นะครับก็คือ ในสินค้านำเข้าจำนวนหนึ่งมันไม่ได้มาตรฐานไม่ได้มาตรฐานแล้วมันก็ขายราคาถูก
ค่ะ
เพราะว่ามาตรฐานมันไม่ถึง
อืม
และทำให้สินค้าไทยได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ
อืม
สิ่งที่ควรทำก็คือไปตะลุยตรวจโรงงานนะครับ ว่าโรงงานที่มาลงทุนผลิตสินค้าไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่านะครับ ถ้าผิดกฎหมายก็ถอนใบอนุญาตโรงงาน ถ้าสินค้าไม่ได้มีตราสินค้าอุตสาหกรรม ไม่ได้มีตรา
มก
สมอ มอก
ค่ะ
ก็ห้ามขาย
อืม
ถ้าอย่างนี้สินค้าไทยก็จะ มีแรงแข่งได้มากขึ้นนะครับแล้วมันก็จะดีกับผู้บริโภคด้วย
ค่ะ
ยกตัวอย่างนะครับ
อืม
เกาหลีเขาก็ตรวจสินค้านำเข้า มีสินค้านำเข้าทางแพลตฟอร์มออนไลน์ ซึ่งมันถูกแสนถูกเลยมาจากประเทศแถวนี้นะครับ ถูกจนน่าตกใจ แต่ว่าเกาหลีใต้พบว่ามีสารเคมีตกค้างในเสื้อผ้าที่สั่งออนไลน์
ค่ะ
500-600 เท่าของค่าความปลอดภัย
ค่ะ
ก็แปลว่าใส่เข้าไปเนี่ยวันหลังจะเป็นมะเร็งหรือเปล่า
อืม
ไม่มีใครรู้อันนี้น่ากลัว ก็คือมันไม่ได้มาตรฐานนะครับ ไม่ปลอดภัย อย่างนี้ก็ต้องจัดการอย่านำเข้านะครับ
ค่ะ
ให้มันหยุดที่ด่านศุลกากรอย่างนี้ครับ